คินจะกลับบ้านแล้วนะคะ
จะกลับบ้าน
ตอนนี้ ต้องมาอัดวิดีโอให้คุณยายคุณน้าใหม
All the video gone.
่ เพราะว่าวิดีโอที่ทำไปเต็มรูปแบบหายหมดเลย
อืม I don't know. She she
Lose it in the computer.
ไปไม่ได้ เลย
she lose it when transfer the computer.
เย้
But the video in Philadelphia have it.
Um, looking.
อดเลยลูกเนอะ
Where what you looking for?
แค่นี้คุณยายก็ดีใจแล้ว
Maybe,
นะ คุณยายคุณน้า
maybe in the trash.
นี่นะคะ คุณยายคุณน้า เป็นตะกร้า จริงๆมันเป็นไอ้เก้าอี้ที่นั่งในรถที่นี่จะให้น้องเขานั่งคนเดียวไม่ได้ แล้วก็นั่งข้างหน้าไม่ได้ด้วย เขาก็จะโดนล็อกอยู่ในเนี้ยนะ เวลาแม่ไปไหนแม่ก็จะหิ้วไป
นี่แหละสาเหตุที่ทำให้แม่หลังหัก
ทั้ง ทั้งตะกร้า <laughs> ทั้งตะกร้าและตัวคนก็ราวๆเกือบเกือบสิบกิโลได้อะนะ
โอ้เออ ตัวคนก็จะสิบโลแล้วนะ
อ๋อตัวเกือบเกือบยี่สิบสิพูดผิด
เออเกือบเกือบยี่สิบ
คุณแม่บอกว่านั่นคือสาเหตุที่หลังเดาะนะคะ อุ๊ย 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 ได้ดูอีกแล้ว ได้เวลา
I think he like um
อีตา อีตา ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวกลับ
he not
นะครับ
he not real concentrate and concent con con what concentrate what
ดุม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 
Yeah แป๊บนึงคิม but I don't know
ทำอะไรลูก
probably eat too much baby food.
คินทำอะไรลูก คินทำอะไรลูกฮะ
อืม อืม
ทำอะไรอ่ะแหม
อืม
ทำคุกกี้
คินมันเป็นเด็กโซเชียล ชอบ talk กับ
You make a stinky.
มนุษย์โลก
You make a stinky.
ยกกายกกาเมื่อวานป้าได้เช็ดแล้ว ป้าเช็ดแล้วเนะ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 ดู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 
พาไปวอลมาร์ทแล้วก็มีคนแก่สองคนอ่ะนะ
อืม
เอารถเข็นมันเข็นแล้วก็เขามายืนมองแล้วก็เล่นเล่นเล่นกับมัน เขาบอกว่าพ่อเขาเป็น white American ใช่ไหม บอกใช่บอกว่าโอ๊ยแล้วเธอเอ่อมาจากประเทศไหนเนี่ย ผสมออกมาแล้วสวยจังเลย
สวยจังเลย
พันพันอาเซเชียลกับบางแก้วสมกัน <laughs> ผสมกัน
ดูแม่มันบอกสิ แม่มันบอกพันอาเซเชียลกับบางแก้วลูก
ใช่ไหม บางแก้วลูกพันธุ์ไทยแท้บางแก้วกับ
ลูก ลูก ลูกลูก
อาเซียล
ดิงดิง
อืมแป๊บเดียว
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง
แป๊บเดียว เดี๋ยววันนี้ใส่อันนี้นะ นั่งในรถจะได้สบายสบายจ้ะจ้ะจ้ะจะได้สบายสบายนะ
อืมอืม
นั่งในรถอ่ะยกตูดหน่อยยกตูดนิดนึงยกตูดเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ลุกขึ้นแล้วนะคินอืมอืมคินเอ
อืม อื้
ยอืมทำปากหมู
ม
อย่าทำปากหมู
อื ม
เด็กทำปากหมู
เงียม เงียมเงียมเงียมคุณยายเลยไม่ได้เห็นเลยว่าคินถือขวดน้ำได้แล้วนะ กินถือขวดน้ำเป็นนะครับ ใช่ไหมลูก ถือขวดน้ำเองได
ง่วงเนี่ยง่วงนะเนี่ย
้ คุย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  นี่เขากำลังเก็บของกันนะคะ ยังมีการเดินทางยังไม่เสร็จสิ้น
คุณพ่อเก็บคุณแม่ว่าคุณแม่เก็บเองดีกว่า อยากจะเก็บก็เก็บไป ใช่ไหมลูกเด็กที่อยากจะเก็บของก็เก็บไปเนาะ ยายยังสวัสดีครับคุณยายยัง มันเลี้ยงง่ายแต่ตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มนิสัยไม่ดีแล้ว มันเริ่มดื้อ แล้วก็แรงเยอะ แรงเยอะมากตอนนี้ไม่รู้ว่าอีกสองเดือนเนี่ยจะไหวหรือเปล่า สงสัยต้องลากเชือกแล้วก็ผูกไว้ใต้โคนต้นไม้ น่ากินนะ
She did not have a nap this morning.
เราสองคน เล่นถ่ายกล้อง น้องคินชอบกล้อง เหมือนป้าโอ๊ตเลย เนอะบ้ากล้องเหมือนกันเลยเนอะ เหมือนกันไหมหน้าเหมือนกันปะ ไม่เหมือน กลับแล้วกลับแล้ว
พี่นุก็ทำของขายออนไลน์
ลุงลุงลุง ลุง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 อิจฉาปะคะได้หอมน้องเนี่ย อืแต่น้องกวนมากเลยนะคะตอนเนี้ย
อืมมันง่วงนอนสุดๆ
เลี้ยงเก่งมากเลยเห็นไหมคะ หลานหลับไปแล้วเนี่ยให้ดูดิ
หลับคาอกไปแล้ว
เห็นไหม เลี้ยงเก่งเหมือนกันนะป้าโอ๊ตเนี่ยใช้ได้ไหมคะคุณยายไพ แต่ว่าไม่มีปัญญาทำเองโอ้ลูก ไปแล้วไปแล้วโอเค หลับไปแล้ว แต่กว่าจะหลับลิ้นเยอะเหมือนกันนะ
เออ
ตื่นมาก็ดิ้นเดียวเดียวเดียวเก่งมาก เหมือนแม่มันแหละ เก่ง บิวบิว
อ๋อ
หลับไปแล้ว
คินมันคงมาช่วยอุ้มก่อนกลับบ้าน
หลับ ใช่แล้วหลับไปแล้วเมื่อกี้ยังเด้นอยู่เลยเก่งเหมือนกันนะป้าโอ๊ตเนี่ยเห็นไหม หลับสนิทเลยจริงๆไม่ได้เก่งหรอกน้องเหนื่อย <laughs> น้องเหนื่อย
มันเหนื่อยมากแล้วเนี่ยมาเป็นอาทิตย์
ถ้าลืมลืมตามาก็เต้นอย่างเดียวเลยนะคะ ไปแล้ว อยากได้ไหมคุณยายคิดถึงยัง คุณยายต้องรอไปก่อนนะ กลับแล้วของเล่นนะ
เอาหมด
ได้เวลา
Goodness.
ได้เวลาลงเก้าอี้
You sweaty?
เพราะว่าจะเดินทางแล้วจะเดินทางแล้วก็ต้องลงเก้าอี้นะคะแล้วก็ใส่รัดเดี๋ยวนะ แล้วก็จะไปรัดในรถ ไว้หลังรถด้านหลัง แล้วก็ต้องหันหน้า หันหน้าไปข้างหลังอีก จะหันหน้าไปทางด้านหน้าไม่ได้ด้วย ตำรวจจับเนอะ ตำรวจก็จะเอาเด็กไป แล้วอาจจะไม่ได้คืนด้วย ยิ้มและ ยิ้มและ ยิ้มแล้ว ไป ไปกันดีกว่า
Let's go.
นี่นะคะ เวลาจะไปไหนคุณแม่ก็ต้องถือแบบนี้นะคะ
Make your back hurt.
ไหนเดินสิ เนี่ยนะคะ ต้องเดินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้หลังเดาะนะคะ เอาละ
พอแล้ว
ต่อไปส่งต่อให้คุณพ่อเพราะไม่ไหว
คุณพ่อไม่ชอบ คุณพ่อไม่ชอบให้ถือ
<laughs> คุณพ่อไม่ชอบให้แม่ถือ โอเค ได้เวลาเดินทางแล้ว You want to say something to her family?
Yeah, สวัสดีค่รับ
คุณแม คุณพ่อ
สวัสดีครับ
น้อง โอเค ไปครับ ออกเดินทาง คุณนกบอกว่ากระเป๋าใบนี้เป็นใบที่เล็กแล้วนะ เพราะปกติจะใหญ่กว่านี้
ปกติหิ้วไปนั้นแหละ
<laughs>
ใบดำๆอ่ะ
แล้วก็จะมีน้ำร้อนติดมาด้วย เพราะจริงๆแล้วเขาจะไม่ให้กินน้ำร้อน แต่ว่าคุณนกติดมา จะไปเช็คเอาท์โรงแรมก่อน
ที่นี่เขาไม่ให้เด็ก
You have answer.
เดี๋ยวเราไปดูว่าใส่ในรถยังไงนะ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> แม่รำคาญของของเล่นลูก <laughs> มันดังตาดิ้งตาดิ้งตาดิ้ง นี่นะคะ นี่คือยานพาหนะที่พาครอบครัวนี้มาถึงที่นี่ได้ แล้วก็กลับไปดีซี ขับมาจากบ้านนอร์ทแคโรไลนาถึงดีซี น่าจะประมาณสิบ สิบสองชั่วโมงได้มั้ง
อืม ขับขับหยุดหยุด
นะ นี่นะ จ๊ะเอ ตอนนี้เด็กโดนล็อกอยู่ในรถนะคะ ก็ต้องนั่งแบบนี้ หันหลัง หันหลังตลอด กฎหมายเขาบอกไว้ว่าต้องนั่งแบบนี้
เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนอายุเยอะก็ต้องขึ้นขึ้นขึ้นเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนอ่ะ เดี๋ยวเอาออกก่อน เอาคนออก
เจ๊เจ๊นั่นอยู่นะวันเนี้ย
<laughs>
Adjust it there. Adjust it there. Goodness. Can you let go?
ปะไก่อะปะไก่ No, he fat. He gain weight not because of the just.
ไม่อ้วนซะหน่อย
Way to one side.
แม่บอกหนูอ้วนไม่อ้วนซะหน่อย
You want to ride? You see him shake, shake, shake.
โอเค
<laughs>
ยังมองโอ๊ตอยู่ Still see the camera.
Yeah, I want to be sure he on the camera.
วันนี้มากินข้าวก่อนที่จะกลับนะคะ เป็นร้านอาหาร อาหารญี่ปุ่น แต่ว่าเจ้าของก็เป็นคนไทย มาเลเซีย ผู้หญิงเป็นคนไทยจีนลูกครึ่ง สามีเป็นคนมาเลเซีย
แกไปหาคนมาซื้อละมั้งแกถึงโทรมาบอกพี่
เออก็เขาบอกตั้งนานแล้วตอนที่
ตอนที่ไม่เคย
ไม่ไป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 ถามแกเรื่องช่างก่อสร้าง
อ๋อ
สักสามสี่เดือนแกก็มาหา
อิอิอิเห็นไหมเอาละทั้งขาทั้งแขน
ขายล้านสามสามแสนห้า
ดิ้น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 
เราก็ลงไปสองแสนกว่าสามแสน
ดิ้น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 
แล้วก็
นี่ใช่คนเล็กหรือเปล่า
กินข้าวก่อนแล้วก็จะกลับนะ
คนที่สาม คนเล็กฉันเก้าขวบเอง
อ๋อใช่เพราะหนูจำได้ว่าคนเล็กเนี่ยยังเล็กอยู่แล้วหนูหนูว่าเอ๊ะเดี๋ยวเพราะว่าเด็กบางทีไปแล้วมา
เก้าขวบ
คุณยายดูส
See how strong?
ิ ทำอะไร
Show how strong.
เช็ดปากดิเช็ดปาก เช็ดปากหรือฉีก ฉีก อ้าว
คิน
อ่ะคนใต้แต่พี่พี่สาวคนกรุงเทพ
เช็ดปากลูก
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อไม่ได้ญาติกัน
ไม่ได้ญาติ
ปาก
อ๋อคน
กันเป็นเพื่อนกัน
ลูก
กรุงเทพ
เช็ดปากลูก
แอะแอะ คิน
น้องกิน
มันง่วงนอนอยู่นะมันยังง่วงนอนมันถึงเวล
น้องกิ
You not like
า
น
that one. You cannot tear it, right?
อ๋อ สิบเอ็ด
น้องกิน เช็ดน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มไหล ไม่เช็ดแล้ว
อืม
เล่นแล้ว เอ้ยเอ้ย
อืม
Feel
เอ้ย
Okay, you ran everyone off.
กิน
You scared them away.
กิน
Look at the camera.
เอ๊ะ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 ไปบะบะบะ
ตำรวจมาจับ
ไปเถอะไปเถอะ